บ่เป็นเนาะ
มาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องมากินตำหมี่น้ำแม่หมอนเด้อไข่ลูกเด้อ
อืม
มาหลิ่นแคมของสวรรค์มุกดาหารกับมาพ่อเสี่ยวเด้อพี่น้องนี่เด้อเสี่ยวแม่หมอนอืม
มาเด้อเสียอ้าวสบายดีมากินตำเด้อมากินตำไข่หลอกไข่ลูกเด้อ
มานั่ง พ่อกันอยู่นี่ บ่ได้พ่อกันหลายปีเลยพี่น้อง
เออ
พบแบบบังเอิญเลยนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่แก้วเด้อ เพิ่นเลี้ยงเด้อนี่
ตำเด้อไข่ลูก
อืมแม่แก้วเลี้ยงแม่หมอนเพิ่นเล่เลี้ยง
อืมเลี้ยงแม่มอนเด้อแม่มอนพาเที่ยว
อืม อืม อืม
กินแซ่บไป
เอาเลย
กดแล้ว
มา แซ่บไปทุก
กดแล้วกดแล้ว
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อ่ะ
สบายดีเด้อมาเด้อมาเด้อมากินตำหมัวส่วนน้ำกันเด้อ
อืม
สบายดี
ปลาลีกินเหรอ
แม่แก้วเพิ่นเลี้ยง
อืม
เสี่ยวหักเสี่ยวแพงกันหลายปีแล้วพี่น้องหากันมาเจอกันมื้อนี้
อืม
เห็นอยู่นี่เห็นแม่บังเอิญ
มาเด้อมาเด้อมากินตำเด้อให้ลูก
เห็นอยู่เข้มของ
มามามา
เห็นกันอยู่เข้มของ
อืม
เห็นกันอยู่แคมของ
มันพญานาคเด้
มาขอเลข น้ำพญานาค
พญานาคเด้อ
พญานาคใหญ่ มามาแซ่บแซ่บ
ไข่ลูกเข้มไหม
อืม แซ่บแซ่บตำหมวยครับ
แค่ไม่เห็นเนาะ
อืม
เพิ่งบ่ได้เจอเนาะเจอกัน
คนเฮาค่ะ คันบ่ตายจากกันน่ะสักวันก็เห็นกันเนาะคือพวกเรา
แม่นน่ะ
คันตายจากกันแล้วแล้วบ่เห็น
แล้วบ่เห็น
อืม อืม คันยังมีชีวิตอยู่บนมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งต้องได้พ้อกัน
อยู่อยู่วาดมาอยู่พี่เลยแกงกอกล่ะ
อืม
เป็ด
เออมันกอกเหรอ
เป็ดบ่ได้มา เอาจากกรุงเทพแล้วไป
อืม
ไปขายเครื่องอ่ะ มีร้านจานแล้วหมดอ่ะ
อยู่ทหารเขาทหารนำกันตะกี้เด้อเนี่ยแม่แก้ว นะเฮ้ย
อืม
ตะกี้นะ แต่เป็นผู้สาวว่าซั่นซะ
<laughs> เจอกันอีกเด้
มาเจอกัน
มาเด้อมาเด้อตำแซ่บเด้อใครเราใครรู้
เจอกันตอนเฒ่าบัดนี้
อืม
แต่เป็นผู้สาวอยู่ทหาร
เห็นไหม เฮ็ด นี่ใครรู้ ใครรู้กูบ่มักกูมักแต่ตำเลยเห็นรถไผอยาก
น้ำกินกับบ่ซื้อมาเนาะ
อืม
ลืมเลย
อืม
มันกินนี่ได้น้ำเย็น ตำเนี่ยมันเห็ดแซ่บดี
แซ่บตำแซ่บ
อืม
แคบหมูก็แซ่บนะ
อืม เออ
อืม เพิ่นเป็นหมอดูเด้อพี่น้องเด้อแม่แก้วนี่เด้อ
พระอยากโดนลงมาพญานาคว่าสิ
อืม เป็นหมอดู
คุณอยู่นี่ประจำบ่
ไปจับ
เว้านี่ซ้ำตาเห็นเลยนี่ช่วงนี่ซ้ำตาเห็นเลย
ไปเด้อพระอยากเบิ่งเด้อพญานาคเด้อ
อืม เพิ่นสิมาอยู่นี่ทุกมื้อ
เอิ้นมาแน่
เพิ่นสิมานั่งอยู่นี่ทุกมื้อ
เอิ้นมาแน่
ในบ่อนพญานาคนี่แหละสวรรค์เขตนี่แหละ คันผู้ใดขามมากอะ
บอกเลข มาเบิ่งสิ
มาเบิ่งน้ำเพิ่นโลดน้ำแม่แก้วเด้อ
พญานาคเด้อ
เว้าซ้ำตาเห็น เบิ่งดวงน่ะการเงินการงานเพิ่นสิเว้าให้หมด
เดี๋ยวหมูแล้วก็แซ่บเนาะเดี๋ยวหมู
อืมจะมูแซ่บ
แซ่บมาเจ็บหมู พอดีกิน
บ่ได้กินตำกับบ่ได้ เผ็ดหลายกับบ่ได้เนาะ ลูกก็บ่เห็นกินไข่หรอกไข่ลูก
กินกิน
กินได้ไหม
นะกินอืม
เอามือได้ยุบ
กินค่ะ
มันขัก กินไหม ระวังแต่สิย่อยสาย
ห่างแนวตรงนี่นะ
เอาไว้แล้วกัน กินได้ไหมนาง บ่กินกระเพาะพิษค่ะลูก กินมันแหลง
หน่วยหกพันบ่เนี่ย
เจ็ด
เจ็ดพัน
ตะกี้หกมันขึ้นละ
เคยเจ็ดพัน
ตะกี้หกมันขึ้นมันขึ้นเงินบาท
โอ้ยเขาขายสถานที่แบบนี้เขาก็ขายแพงเลยเจ็ดพันเลย
อืม มันส่งเฮือมันก็มาบอกคือ ส่งเฮือกูหนังนี่แหละ เหมือนมา
บ่มาจังเสือบนถุงเสือ
บ่หลายหลายพูดขายได้เท่านั้นน่ะ
มันฮ้อน บ่อยากมา
คนหลายเขาเบิ่งป้าด กูมาแต่งคันให้กูไวๆเฮ้ยนาง ให้เขาหาเขามา
เขาสิได้เงินเนาะ
หาเขามาแต่ง
ได้เงินขนาดนี้ละ
ให้เขาหาแสนเขาแต่งซอย
อืม
หาผลคนตัดช่วงโหมีคนแต่งอะดิ
อืมอืม
ฝรั่ง เดี๋ยวอยู่หมกให้ไปคนจากเบิ่งหลาย จะเอาเบอร์มันก่อนเบอร์เพชร
อืม
มันอยู่ซอยได้อยู่หมกทหาร คนจากเบิ่งหลายอยู่
อืม มึงใช้โทรศัพท์เพชรบ้าเหรอ
เพชรกับมี
ใช้โทรศัพท์เพชรแล้วดีกว่า
อืม แต่กูไปกับอีมอนทำจะเอาเงินไปหาเสียยามเสีย
อืม อืม อืมกูไปแล้วมึงบ้างนะ
ได้เงินได้เฮ้ย ก่อนไปเห็ดบัตรสามมื้อเฮ้ย
เป็นลูกเพิงลูกเทียนนะ
สามมื้อสิแต่งให้กู
อืม
ทำที่ได้เงินไป
มามือไรชวนกูมากูจะไปนำ
ทิศสิมาก่อนมันยังคาแต่
อืม
คนนั้นอัตตปือสิมา
มีบัตรข่อยมีเรียบร้อย
อืม
บัตรข้าวข่อยก็มีบัตรงานข่อยก็มี ไม่ได้ง่ายบัตรไปสองมือนะ
มันคาอัด พวกอะไรได้สิมา อัตตปือเรางามสิมายังคา
มืออื่นบ้าง มืออื่นมาเข้ามา
มือฮือมือฮือ
มือ
มือฮือว่าบ้านเช้าเขาสิมา
มาจ้างไปหลินไปเที่ยว
มาเลยก่อนเขามาแล้วซะก่อน
อืม
เอาเงินซะก่อนเงินบาท
อยู่เพื่อนกับเซ็งพี่น้องเอออยากไปเนี่ยเขามีผู้พาไปหมดไปมันมันไปหาหลิน
เออ มันเซ็งเนาะ
ไปน้ำแม่แก้วจะเป็นลูกเพิงเทียนเรา
ว่าตัวอันนี้ก็แซ่บ น้ำนี่ก็บ่ได้กินน้ำเห็ดอ่ะ
อืมตามคนกิน
มันให้บอกให้ทำบ่ได้กิน
แบบ น่าลูกใหญ่เลยเป็ดเนี่ยกะ ไข่
บ่ได้กิน
ลูกใหญ่โทษ
บ่ได้กินวะ
แต่ผมมาลูกใหญ่เพื่อแล้วผมจะไปโตมันนะผม
อืม
มาตะ
ไม่จะกินได้ อืม ลูกใหญ่โทษ <laughs>
แล้วเขาก็ต้มข้างในล่ะ
ต้มโตเต็มคาบอยู่
อืม กิน แซ่บคักนะเว้ย
อืม ครับ
มันเผ็ดกินบ่ไหวทำไมบ่ดี
พอดีป่ะ
อืม ใครบอกว่าตั้มให้แม่แก้วอยู่หั่นพญานาคมันยังเห็ดค่ะ แห้งนัวกว่านี้ของกูมักนัวกว่านี้เด้
อืม
ใส่บางหนอกบางนัวค่ะ
อืม
แต่มึงว่าใส่ซื่อกูเนี่ยโอ้ยมันเห็ดแล้วมันหูจัก แม่แก้วอยู่ลมพญานาคเด้อ มันบ่ให้เอาอันนี้มาซะมัน มันเอาใส่จานให้พวม
เออนี่เขาก็ยังขอ
โอ้ยมันใส่จานลงมาโลดคำว่าให้แม่แก้วพญานาค
เขามาบอก
กูก็ลืมบอกมัน
จำให้แม่แก้วเด้อนำพนักงาน
ผัวมันลงมาส่งโลดใส่จาน กูลืมบอกมึง
นี่เขาก็ยังขอเอาเขาบ่มีบ่
โอ้ย
อันนี้เขาว่าผู้อื่นเขาก็ไปให้เนาะเขาบ่เรื่องเฮา
ก็ให้อะไรแต่เก่ากันดิ
อืม อันนี้สิโทรเรื่องเขาเรื่องก็ดีหมดแหละ
กูเรื่องอะไรบ่น่ะ ถ้าเหมือนไปแก้ผัวมันลงมาส่งแล้ว
เออโตมากูมือแต่บัดโตมือให้ได้บัดมือให้มาเอาตัว
ลูกลูกมา
ลูกมาเอา
ลูกผัวผัวเหลือให้ บัตรยังบ่ออก อืม ไปกรุงเทพหาเงินมาหา
หน่วยใหญ่เลยไข่ลูก
กิน
โตบ่กินบ่
กิน
กินได้ไหม
น้อยๆผมบ่มีเนาะมีแต่ลูกใหญ่ๆ
มันจะลูกยังไงบ่ได้ไปกินบ่ได้ให้กินบ่โอ้ยเขาบ่ได้ก่อน
อืมทำไม
อืม
กินบ่อีนางมันก็บ่กิน
เดี๋ยวกิน
กินอยู่
ฮะ
ไม่ได้กินอยู่
กินอยู่บ่ กูไปมันก็เลี้ยงกูกูก็เลี้ยงมันแหละว่ามันมันมา เออ
เพิ่นไปเฮือนข่อยเขาเลี้ยงเพิ่น
อืม
มันมากูก็เลี้ยงมัน
บัดมาข่อยมาหาเพิ่นเพิ่นเลี้ยงข่อย ก็จะบอกว่า แก้มกูมาเล่นน้ำกูเนาะช่วงนี้วะไปทางไหน
ไปแล้วอีปิไปกรุงเทพ ปิกเอาซ่อนกูไปมันไปกรุงเทพได้
เออมืออีเห็นว่าเห็นงานตัวมือเห็นว่า
เออ ไปกรุงเทพ
ลงกรุงเทพเลย
ลงกรุงเทพหาเงิน
อืม
ลูกมันก็ไว้น้ำกูผัวมันก็ตาย
เออ
ผัวมันขละมาขลังบวมมาอยู่น้ำยาน้ำปูมันตาย
อืม
ไปกรุงเทพมันได้หาเงินอีกอยู่น้ำกู
อืม ดูน้ำมีนั่นบ่ตัวน่ะ
เออ
อืม ตัวไหนลงก่อน
อืม
เอ้ยกินได้
ฮะนี่ละมาแหละเริ่มเอิดอีนะ
ต้มซุปน้ำแดงแดงจ้ะ
ขายกันแล้ว
ที่ซุปเนี่ยนะ
มาเด้อมาเด้อ จำเมใครลูก แซ่บ
ชิบไปได้ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องพก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ให้ส่ง
อืม
แม่หมอนพากินมาเทึยวด้วยจ้าโอเคบายบายนี่เฮ้ย